สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูกมะเดื่อฝรั่งที่เหลือกันสองต้นนะที่ผมกลับไป ที่บ้านสวนวาสนาดีเนาะแล้วก็เอาติดกลับมาด้วยนะนี่เลยเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะมาตอบคำถามด้วยบางคนบอกว่า ใช้วัสดุปลูกแบบผมเนี่ยก็คือวัสดุปลูกดินใบก้ามปูหรือว่าหน้าดินที่มีอยู่ที่บ้านนะหนึ่งส่วนแล้วก็มะพร้าวสับหนึ่งส่วนแบบนี้แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะแล้วถ้าใครมีถ่าน อ่ะก็ใส่ถ่านไปด้วยก็ได้นะเพื่อความโปร่งถ่านหรือว่าแกลบก็ได้นะเพื่อนๆอ่ะ อย่างนี้จะบอกว่า อย่างผมเนี่ย คือตาม step จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นดินถุงตอนนี้เอาสูตรผมก่อนก็แล้วกันนะดินถุงอ่ะคือเขาหมักแล้วก็มันมีปุ๋ยมีปุ๋ยมาอยู่แล้วผมจะยังไม่เพิ่มในส่วนของปุ๋ยคอกนะผมก็จะใช้ดินดินถุงที่มีอยู่นะตอนนี้ผมก็จะเน้นโปร่งเราต้องเข้าใจก่อนว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาชอบโปร่งนะดินโปร่งแล้วก็ไม่แฉะน้ำต้องมีถ่ายเทได้สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นความโปร่งมันจะได้มาจากอะไรความโปร่งมันจะได้มาจากหนึ่งเลยคือพวกใบกัมปูที่มันจะไม่แน่นเกินไปสองก็คือมะพร้าวสับนะที่มันจะช่วยให้โปร่งสามก็คือ ถ่านนะครับถ่านเนี่ยมันจะช่วยแทรกเข้าไปในดินนะครับเพื่อไม่ให้ดินมันกดทับมากเกินไปสี่ก็คือแกลบถ้าใครมีนะแกลบคือเป็นแกลบเก่านะครับถ้าแกลบใหม่เนี่ยเขาจะดูดไนโตรเจนจากปุ๋ยหรือว่าวัสดุปลูกของเราเพื่อไปย่อยสลายตัวเขาเองเพราะฉะนั้น ต้นที่ปลูกใหม่แบบนี้แนะนำเป็นแกลบเก่านะครับถ้าแกลบใหม่เนี่ยให้แนะนำให้ใช้ ต้นที่มันใหญ่โตแล้วอันนั้นไม่ค่อยจะมีผลเท่าไหร่อาจจะมีผลบ้างแหละแต่ว่าต้นมันยังโอเคนะแต่ถ้าพวกต้นเล็กเนี่ยคือเขามีความจำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับไม่งั้นแกบมันจะดูดมาหมดนะเพื่อนๆอันนี้คือ step ผมคือ step แบบนี้ต้องบอกว่าในการปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยคือ ในดินในวัสดุปลูกมันมีธาตุสารอาหารอยู่แล้วหลักๆเน้นโปร่งโล่งดินไม่แน่นจนเกินไปมะเดื่อฝรั่งจะหากินหน้าดินนะเพื่อนๆจะหากินหน้าดินแค่นั้นเองครับ แล้วก็ธาตุอาหารในดินอ่ะมันมีทั้งธาตุหลักและธาตุรองนี่คือจุดดีซึ่งเราไม่ต้องไปปรุงปรุงแต่งอะไรมากมายมันอยู่ที่ใครจะสะดวกด้วยนะครับอันนี้คือในกรณีปลูกในกระถางนะถ้าปลูกลงดินไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วครับมีแกบมีถ่านก็ผสมลงปรุงมีใบไม้ผสมปรุงใส่ลงไปเลยนะครับระวังอย่างเดียวว่าแค่ด้วงจาก พวกปุ๋ยคอกที่ไม่ได้ผ่านการตากแดดมาเท่านั้นเองในอีกส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ มะพร้าวสับอย่างเดียวเลยมะพร้าวสับอย่างเดียวเนี่ยจะบอกว่า หลายคนก็แนะนำนะหลายคนก็แนะนำหนึ่งเลยก็คือมันโปร่งครับมันโปร่งและง่ายถ้าเราปลูกในกระถางเนี่ยมันจะควบคุมง่ายครับเขาจะเก็บความชื้นนะได้ดีแต่ว่า เราต้องดูอากาศด้วยนะถ้าอากาศมันชื้นมีความชื้นเขตที่เราอยู่ฝนตกบ่อยมันจะไม่เหมาะนะเพื่อนๆมันจะทำให้ตัวรากเนี่ยมันอับชื้นแล้วก็เน่าแล้วเป็นเชื้อราได้ง่ายรากมะเดื่อฝรั่งเนี่ย คือเขาเป็นต้นไม้ที่ทนแดดดีก็จริงแต่ว่ารากเขาค่อนข้างเปราะบางมากๆเพราะฉะนั้น ถ้าใครใช้มะพร้าวสับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ถ้าจะถามผมว่าแบบไหนมันดีกว่ากันเนี่ยมันตอบยากมากครับมันอยู่ที่ การดูแลของแต่ละคนแล้วก็พื้นที่ของแต่ละคนทำไมผมถึงใช้สูตรของผมแบบนี้หนึ่งเลยคือดินมันมีการเก็บความชื้นและมันมีแร่ธาตุอาหารทั้งธาตุหลักและธาตุรองส่วนมะพร้าวสับมันไม่มีอะไรเลยคุณได้ง่ายสะดวกรากโปร่งแต่ธาตุอาหารไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องประเคนให้เขาเนี่ยก็คือ ธาตุอาหารคุณจะต้องไปดูปุ๋ยเลยว่าคุณจะใช้ปุ๋ยอะไรบางคน <coughs> ปลูกมะพร้าวสับอย่างเดียวใช้ปุ๋ยน้ำ บางคนใช้ปุ๋ย เอ บี บางคนใช้ปุ๋ยเคมีบางคนใช้ปุ๋ยอินทรีย์แต่อินทรีย์ถ้าไปใช้กับมะพร้าวสับเพียวๆมันจะไม่ค่อยได้ผลมากเพราะว่ามันจะไปติดตามพวกมะพร้าวสับส่วนใหญ่เลยคือเขาจะใช้ปุ๋ยน้ำกันหรือปุ๋ย เอ บี เพื่อกระทุ้งนะเราก็เติมพวกแร่ธาตุต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีขายไงพวกปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันจะมีทั้งเกล็ด มีทั้งเม็ดมีทั้งผงมีทั้งแบบน้ำมันอยู่ที่เราเลือกใช้อย่างผมทำไมถึงเลือกใช้แบบนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลอยากปลูกชอบปลูกแต่เวลาดูแลซึ่งผมทำในงานในแต่ละวันเนี่ยมันเยอะมากทุกวันนี้อยากให้วันหนึ่งมีสี่สิบแปดชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะว่ายังไม่เสร็จเลยนี่ต้องมาถ่ายคลิปตอนคืนอีกแล้วเห็นไหมนะทีเนี้ยก็เลือกเอาว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับทุกอย่างดีเหมือนกันหมดนะฮะมะเดื่อกรณีที่เขาจะตายคือหนึ่งความชื้นสูงเกินไป มาจากดินที่เราผสมปลูกเนี่ยมันมีความอัดแน่นมากเกินไปแล้วเราลดน้ำบ่อยเกินไปลดน้ำผิดช่วงเวลาเช่นลดน้ำตอนกลางคืนถ้าดินแน่นลดน้ำตอนกลางคืนปุ๊บมันจะชุ่มรากมันก็จะแบบอิ่มน้ำทำให้เชื้อราเข้าไปกินได้ไอ้ตัวเนี้ยมะพร้าวสับก็กรณีเดียวกันนะครับเขาเก็บความชื้นหนักกว่าดินอีกนะถ้าลดน้ำผิดวิธีตายเหมือนกันแล้วก็สามารถนำเชื้อราได้ง่ายกว่าที่เป็นดินนะครับเพราะฉะนั้นต้องแยกแยะสองก็คือขาดน้ำขาดน้ำเนี่ยต้องบอกว่า ขาดน้ำแบบ แบบไหน อาจจะขาดน้ำแบบว่านานๆเช้าเช้าให้น้ำเช้าให้น้ำแล้วก็อีกวันหนึ่งใช่ไหมข้ามไปเลยอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งมาให้อีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยเราอ่ะไม่ได้เช็ค ไม่ได้เช็ค หน้าดินโดยเฉพาะกระถางใหญ่ๆหรือว่า ตะเข่งใหญ่ๆ คือเวลาเราลดน้ำไปอ่ะคนนะ ลองสังเกตดูนะครับเวลาลดน้ำไปปั๊บเนี่ยยิ่งหน้าดินที่มันแข็งๆแล้วดินที่มันไม่ค่อยมีวัตถุอินทรีย์อ่ะ ถ้าแข็งเยอะมันจะมีสองกรณีนะแข็งเยอะเกินไปเนี่ยน้ำมันจะไหลลงข้างหมดแล้วเราคุยคุยคุยดินไปดูว่ามันมีส่วนที่แข็งไหมอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นนะบางกระถางก็เป็นเพราะว่าบางทีเราใช้ดินเก่าอ่ะช่วงที่ดินเราไม่พอเราก็ใช้อันเก่ามาผสมใหม่ผสมกับอันใหม่แล้วไปปลูกเพราะฉะนั้นความแน่นของดินเก่ามันจะมีความแน่นสูงกว่าพวกดินใหม่ อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวัตถุอินทรีย์เยอะเกินไปเช่นพวกใช้หมักอย่างเดียวเลยอ่ะใช้แบบ ใบก้ามปูหมักอย่างเดียวเลยโดยกรณีเป็นแบบกรณีที่บดละเอียดมานะบดละเอียดมาเลยอ่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีส่วนผสมอื่นเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะผ่านไปเร็วมาก มันจะไม่มีตัวเก็บน้ำ ตัวเนี้ยอพอมันผ่านไปเร็วปุ๊บใต้ใต้โคนอ่ะ คือที่พูดมาเนี่ยผมมาผ่านมาหมดแล้วใต้โคนถุงหรือว่าใต้ตรงที่เราปลูกไปอะครับดินที่เราพูนพวกเนี้ยอะไรที่มันโล่งๆอ่ะมันจะไหลออกข้างเป็นภูเขาเป็นแบบแนวภูเขาแล้วก็ด้านด้านใต้เนี่ยมันจะไม่มีน้ำครับเพราะฉะนั้นเวลารดน้ำเนี่ยเทคนิคการรดน้ำปลูกกระถางปลูกเข่งใช่ไหมครับเวลาเรารดน้ำเราจะรดครั้งแรกก่อนปุ๊บให้ดูเหมือนชุ่มแล้วเราก็จะวนรดอย่างอื่นไปก่อนแล้วเราจะกลับมาลดอีกครั้งหนึ่งนะเรา กลับมาลดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อซ้ำเพื่อจะให้ให้ดินน่ะมันเข้าไปเขาเรียกว่าหยุดพวกใต้ก้นกระถางก้นก้น ต้นใต้ต้นเออใต้ต้นแบบเนี้ย ผมพูดจะพูดยังไงอ่ะถ้าคนเคยคุยคุยดินดูในกระถางอ่ะจะเข้าใจนะสิ่งที่ผมพูดอ่ะ โดยเฉพาะกรณีที่โปร่งเยอะเกินไปใส่แบบใส่ใส่ถ่านใส่เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใส่หินภูเขาไฟใส่เพอร์ไลท์ทำอย่างดีเอาง่ายๆว่าทำอย่างดีใช่ไหมแล้วก็รดน้ำมาจนมาวันหนึ่งอ่ะไม่มาคุยดูปุ๊บอ๋อ เพิ่งรดไปสดๆเลยนะแล้วแล้วผมเออผมผมนึกขึ้นได้ว่าผมทำเสร็จแล้วผมอาจจะเปลี่ยนกระถางคือผมทำใส่กระถางไว้แล้วประมาณกระถางสิบนิ้วแล้วผมจะมีเข่งอยู่ใบหนึ่งผมก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเอาลงเข่งดีกว่า พอผมรื้อออกมาปุ๊บถึงกับตกใจแล้วว่าเฮ้ยไอ้ที่ไอ้ที่เราลดน้ำไปอ่ะที่เราคิดว่ามันชุ่มแล้วเห็นว่ามันไหลออกด้านข้างแล้วว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนแนวภูเขาครับน้ำมันจะไหลลงแบบออกข้างๆอย่างนี้แต่ตรงกลางมันจะไม่ค่อยมีน้ำเพราะฉะนั้น เวลาถ้าถ้าไปเห็นพวกโรงปลูกผักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะมีตัวเสียบตัวเสียบให้น้ำหยดหยดสี่รู ขั้นต่ำคือสามแบบขี้เหร่เลยคือสองซ้ายขวาค่อยๆหยดให้มันถึงอีกอันนึงจะแทงลึกอีกอันนึงจะแทงตื้นนั่นแหละนั่นคือเหตุผลนะครับที่ที่มันจะทำให้ต้นมะเดื่อฝรั่งอ่ะมันตายได้ ก็ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเรื่องรดน้ำก็คืออย่าไปรดน้ำตอนคืนมากถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ถ้าลูกเหี่ยวใบขอบเริ่มไหม้ลูกมันเหี่ยวแห้งลูกไม่สุกสักทีเลยลูกมันร่วงลูกมันร่วงปุ๊บ เอ๊ะมันเป็นอะไรใช่ไหม แต่มันไม่สุกอ่ะ แล้วถ้ามันเหี่ยวอ่ะนั่นแสดงว่ามันขาดน้ำเราก็จะดูขอบดินเลยว่าเฮ้ยขอบดินมันมีการรัดไหมถ้าขอบดินมันมีการรัดนะเคยรัดนะเพื่อนๆวิธีแก้อย่างเดียวเลยก็คือถ้ามันมีหญ้าขึ้นอย่าเพิ่งไปถอนหญ้า เรารดน้ำปกติไปเลยแล้วปล่อยให้หญ้ามันขึ้นให้มันขึ้นเยอะๆเลยในกระถางอ่ะถ้าคนขี้เกียจนะให้มันขึ้นในกระถางเยอะๆเพราะรากเนี่ยมันจะแทงลึกเข้าไปในกระถางแล้วดินมันจะโปร่งมันจะฟูแล้วให้ปล่อยให้ต้นหญ้าเนี่ยมันแก่แล้วเราก็มาถอนเราจะรู้เลยว่าโอ้ยดินมันเริ่มฟูแล้วอันนี้คือเป็นทริคผมก็คือพวกนี้ผมทำมาหมดแล้วก็เอามาแชร์ประมาณนี้นะครับสำหรับการปลูกมะเดื่อฝรั่งอ่ะส่วนทริปนี้ถ้าใครเห็นคลิปนี้ผมเนี่ยผมจะปลูกก็คือผมจะใช้ดินดินดำแกบดำนะผมจะมีดินสองแบบกับดินที่เป็นดินหมักใบกามปูนะครับซึ่งจำนวนดินมันเยอะอยู่นะครับแล้วก็หาดินเหมาะๆไม่ได้ก็จะใช้ ดินแกบดำนี่แหละเข้ามาช่วยเพิ่มความโปร่งแล้วก็มันจะมีขุยมะพร้าวด้วยก็เลย ใช้แค่นี้พอแล้ว กรณีดินถุงแบบนี้เนี่ยผมจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกลงไปด้วยเพราะว่า ปุ๋ยเนี่ยมีความเข้มข้นที่เขาใส่มาเนี่ยมีมีมากพออยู่แล้วในตอนแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมันจะมาเติมทีหลังส่วนผมผสมก็ประมาณหนึ่งส่วนต่อหนึ่งส่วนนั่นแหละส่วนพวกถ่านเนี่ยผมจะใช้แค่ประมาณ ครึ่งหนึ่งหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับมันอยู่ที่ว่าใครจะมีนะใครใครมีเยอะก็ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งสำหรับถ่านนะ ผมจะใส่ให้เขาโป่งๆครับแล้วก็ข้อดีของถ่านเนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่า แร่ธาตุนะครับโพแทสเซียมนะครับซึ่งจะทำให้ขั้ว ขั้วเนี่ยเหนียวนะครับแล้วก็ ถ่านจะเป็นตัวเก็บจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ดีเพื่อเป็นเกราะกำบังให้ต้นไม้ของเรานะเพื่อนๆข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเพิ่มความหวานได้เพราะว่ามันมีโพแทสเซียม นะ ป้องกันรากนะครับรากของ ต้นไม้ของเราไม่ว่าจะใส่อะไรอ่ะ ป้องกันรากต้นไม้ได้ดีมากๆเลยยิ่งพวกพริกมะเขือมะละกอนะใส่ถ่านไปด้วยนะบอกเลยว่าใครที่ต้นหงิกใบงอบ่อยๆนะใส่ถ่านเข้าไปช่วยในดินปลูกจะดีมากๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอาแบบมา รวบรัดแล้วผมก็จะปลูกต่อแล้วผมก็จะเน้นเน้นดินปลูกไปแบบนี้แหละเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถาง เน้นโป่งๆแล้วก็ เดี๋ยวมันจะเข้า หน้าหน้าร้อนแล้วก็จะใส่มะพร้าวสับ เยอะหน่อย นะครับมะพร้าวสับเยอะหน่อย เพื่อโป่งๆ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่นี่ประมาณนี้ อ่ะมันก็จะโป่งๆนะดินดำมันจะมีเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวอยู่แล้วด้วยนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แค่นี้มะเดื่อฝรั่งก็งามแล้วครับอุ้ยเห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เนี่ยแค่นี้การปลูกมะเดื่อฝรั่งก็งามแล้วครับแล้วก็ถ้าใครมีกระถางแบบผมนะแบบนี้นะก็ ถ่านเอาลองก้นหลุมพวกถ่านถ่านก้อนใหญ่ๆเงี้ยใครมี ใครไม่มีก็ใช้โฟมก็ได้ ผมเพิ่งกลับบ้านไปผมก็เลยเอาถ่านแม่ที่เขาเผามา ใส่ไปสักหน่อยนึงแค่นี้เองแล้วเราก็ตักใส่คึบ อืม ใครมีปุ๋ยคอกจะใส่ช่วงรองก้นเนี่ย ก็ใส่ได้แต่ว่าใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะครับใครมีปุ๋ยละลายช้าก็ใส่ไปก็ได้นะครับแต่ของผมตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาอัพกันทีหลังนะก็ ใส่อันนี้ไปก่อนแล้วกัน ปลูกเสร็จแล้วปั๊บ อึ๊บ อันนี้เอาอะไรดีเนาะอันนี้เอาพัสโลนแล้วกันพัสโลนมะเดื่ออิตาลี พัสโลน นานแล้วอ่ะปลูกจนอีกต้นนึงน่ะเขาแบบ ต้นใหญ่แตกยอดแบบบึ้มๆแล้วอ่ะโอ้โหดูดิเอาไว้ในถุงนานเกินไปเห็นไหมเนี่ยไว้ถุงนานเกินไปรากเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วครับ แล้วก็ ดูดิอันก็ขอบเขาเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วอ่ะ อ่ะ ปลูกมะเดื่อฝรั่ง แค่นี้ ช่วงแรกไม่ต้องใส่ดินเต็มนะครับใส่แค่ อ่าเต็มกระถางพอ เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เต็มกระถาง ใส่ใส่แค่ ดินปลูกที่เราได้มาตอนแรกนะใส่แค่นี้พอครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง อ่ะอันนี้เป็นการปลูกแบบง่ายๆนะครับ พออึ๊บอึ๊บอืม แล้วก็พูนพูนทับไปนิดนึงแล้วกัน อ่านี่แค่นี้เดียวพอ แค่นี้ เสร็จแล้ว เปิดข้างๆนิดนึง มา เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับแนะนำใช้น้ำเปล่าธรรมดาก่อนในการปลูกครั้งแรกนะครับหรือว่าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยการปลูกต้นไม้ควรปลูกช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเวลาเราดึงออกจากผมออกจากถุงแล้วเนี่ยต้นไม้มันอาจจะมีการกระทบกระเทือนบ้างก็ เดี๋ยวเขาจะตกใจถ้าบางคนมือหนักมือแรงอย่างผมเนี่ยมือหนักแล้วก็มือแรงด้วยชอบโบ๊ะบะนะฮะก็ เขาจะได้มีเวลาพักตัวเราปลูกเสร็จปุ๊บตอนคืนใช่ไหมมันแดดมันไม่แรงจัดเขาก็จะมีเวลากว่าจะถึงเช้าแล้วก็เอาตั้งไว้ที่เขาเรียกว่าโดนแดดเช้าหรือว่าที่ร่มลำไรก่อนก็ได้สักสามวันถึงเจ็ดวันแล้วก็ย้ายเขามารับแดดเต็มๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยต้นมะเดื่อฝรั่งเป็นต้นไม้ที่ออกผลทั้งปีนะครับผมก็สามช่วงเวลาได้ได้เหมือนกันได้เกือบทุกสายพันธุ์นะครับแล้วก็ในเมื่อมันออกทั้งปีแล้ว ปุ๋ยมีความสำคัญมากการที่จะทำให้เขา <coughs> เติบโตดีลูกเยอะแล้วก็หวานนะครับผลไม้ทุกชนิดที่ลูกเยอะต้องใช้ปุ๋ยเยอะใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอทุกสิบห้าวันหรือว่าทุกหนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆก็จะช่วยให้ต้นไม้เราเนี่ยเติบโตดีแล้วก็ลูกเยอะแล้วก็ดกด้วยนะครับส่วน ลูกเขาใหญ่แล้วลูกไหนจะแก่แล้วมีมีลูกเต็มต้นถ้ามันไม่ได้ไล่จนเกินไปอย่างเงี้ยก็พยายามลดน้ำให้น้อยลงไม่งั้นลูกเขาจะแตกนะครับที่บางคนบอกว่าไม่เคยได้กินเลยเพราะว่าลูกมันแตกก็นั่นแหละคือความขยันเขาเรียกว่าขยันผิดเวลาผิดที่ไปหน่อยนะครับต้นไม้รดน้ำเยอะก็ใช่ว่าจะดีนะฮะยิ่งเป็นมะเดื่อฝรั่งด้วยเดี๋ยวลูกเขาจะแตกหมดเลยก็อดกินนอกจากจะไม่ทันนกกระรอกแล้วลูกแตกอีกก็อดไปใหญ่เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีฮะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับยิ่งเป็นมะเดื่อฝรั่งแล้วด้วยโอ้โห กินได้ใบทำชาได้นะจ๊ะ ขยายพันธุ์เนี่ยได้ทั้ง ตาเขาได้ทั้งตอนกิ่งได้ทั้งตัดกิ่งไปปักชำนะแล้วก็ ติดตาก็ได้เสียบยอดก็ได้โอ้โหสารพัดสารพานะลูกเนี่ยลูกดิบเอาไปผัดเผ็ดไก่ไก่ได้เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้นะครับแล้วก็ลูกสุกเนี่ยทานสดได้ เอาไปเชื่อมได้เอาไปทำแช่เออใช่ไม่ใช่แช่อิ่มสิเอาไปทำกาแฟได้นะแล้วก็เอาไปทำอบแห้งได้โอ้สารพัดเอาไปฝานนะเอาแบบลูกที่ยังไม่สุกมากนะแบบเกือบจะสุกแล้วสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปฝานบางๆบางๆแล้วเอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาชงเป็นชาดื่มนะเพื่อนๆสุดยอดบางสายพันธุ์เนี่ยใบเขาเอามาทำชาได้แล้วก็ลูกเขาเนี่ยบางสายพันธุ์ก็ มีคนเอามาทำกาแฟนะครับเป็นกาแฟมะเดื่อฝรั่งก็ได้ลูกสุกเนี่ยนอกจากทานสดได้แล้วบางที่ก็เอาไปส่งโรงแรมนะเอาไปประดับอาหารแล้วก็ทานได้ก็คือหลากหลายมากๆนะประวัติอันยาวนานมีมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีแล้วค้นพบ เก้าพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมาที่เห็นเป็นหลักฐานฟอสซิลก็จะประมาณนี้เผื่อใครไม่ได้ไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาแล้วก็ตอนเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยตอนนี้ยังไม่ว่างเลยครับเดี๋ยวกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะโอเคไปละสวัสดีครับพูดเยอะไปละ